จ่ตกใจฮึไฮไฮทุกคนอะไรเยี่ยมอ่าเยี่โลกคือสีชมพูหรอไฮไฮยายตาไหนชมพูไม่เห็นเนอว่าไหนชมพูโอ้โหคือ ในรายนี้ไม่มีสีชมพูนะคะถามบอกเลยเสื้อตัวนี้เป็นแบบเสื้อที่ค่อนข้างใส่บ่อยในชีวิตอ่ะเริจริงๆทุกคนมีปั๊เสื้อแบบสักตัวที่เราแบบมันไม่ได้สวยหรอกเ้ <laughs> มันก็สวยคือมันเป็นไม่รู้มันสวยหรือเปล่าแต่คือมันเป็นตัวที่เราใส่แล้วเรารู้สึกว่าแบบเออมันใช่อะไรเงี้ยพิงค์แพนเตอร์สีเสื้อเด่นมาก Mango, เมนโก้เคร์บถังหูรูสวัสดีค่ะพี่รันมาอยากเห็นใสชุดนักเรียนมอปลายไปงานวันเด็กเสาร์นี้ <c oughs> คือบอกเลยว่าชุดที่ผมจะได้ใส่นั้นผมได้เห็นเรียบร้อยแล้วและจากอนุบาลมอปลายมอต้นหรือว่าอะไรก็ต้องรอดูว่ามันจะเป็นมอไหนมอมาหรือเปล่ามันจะเป็นมอมาป่าง ทำยังไงดีอ่ะคือหนูกินน้ำเต้าหู้แต่ว่าแบบมิดแมงรักมันไปข้างใต้หมดเลยอะ่ะดีครับดีค่ะสวัสดีแปลกไหมแปลกใหม่หมอะไรอะชุดหรอสวัสดีครับรันมาสาหวานอุยตายอืม จำไดนะ้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวตอบเมนเดี๋ยวมีคนเมนมาว่าลันมาทำคลิปก็กับเซอร์คิวชเกมหน่อยสิพี่พี่แบบพี่เป็นพี่เป็นขวัญป่ะเนี่ยคือวันนี้หนูเพิ่งให้ขวัญถ่ายคลิปเกี่ยวกับเซอร์คิวชเกมไปในทิกตอกแต่ว่ายังไม่ได้ลงเดี๋ยวขอให้ทุกอย่างมันลงล็อกก่อนนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวลงให้ดูโอเคปะ่ะโอเคปะ่ะน่าจะพรุ่งนี้ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเดี๋ยวพรุ่งนี้ลงให้ดูในทิกตอกเกี่ยวกับเซอร์คิวชเกมทุกคนรอดู นี่มันแก้วป๊อปอัพไรในตำนานนี้ครับห้องพี่มีเหลือ,น,อนึ่งอุ้ยแตดงก็มาบ่อยใช่แล้วอันนี้คือแม่หนูให้มาแหละคือวันนี้แบบฉันรอแฟนชานอยู่อุย้ยบอกเลยว่าแฟนชานนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้วน,นะคะเดี๋ยวรอก่อนมันน่าจะวันอันนี้บอกอุ้ยเอบ,บอกงานรับนะเนี่ยแฟนชาน คือหลังจากที่พวกเรานะคะได้รับเสียงตะเลี้ยงลอกเสียงเอ้ยเสียงร้องเรียกมาเยอะนะคะว่าอยากได้แฟนชาตของเพ n ง Generation c h a n พวกเราก็เลยแล้วเรื่องนี้ไปถึงอะไรไปถึงหูออฟฟิเชีเออเรื่องนี้ไปถึงหูออฟฟิเชีลนะคะจากเสียงเรียกร้องของทุกคนนี่แหละงั้นก็เลยรอติดตามเลยในช่องออฟฟิเชียลทิกตอกสวัสดีครับเนียนเียอุ้ยชอบเนียนเนียนหรอใครตะโกนนิ่งไว อยากพูดมากให้ดูสมเสริมเลยปะแต่ว่าอันนี้เป็นอันที่แบบยังไม่ลงเพราะแบบมันยังไม่ตึงไงโอ้ยทุกคนจะบอกว่าเดี๋ยวสี่ทุ่มนี้หนูมีเล่นเกมกับพี่นีน่าในช่องแคทเกมหนูมาอะไรแค่ประมาณแบบว่าเกือแบเบกือบยี่สิบนาทีนะในเกมในเกมเลาชื่ออะไรนะพี่นีน่าคะเดี๋ยวขอตอบพี่นีน่าก่อนนะฮายฮารู hi, hi, ้เคยสวัสดีครับเฮ้ย <Hey, S 1> มีเรื่องจะมาเมาโคต่ทาแบบโคต่ทาทุกคนเดี๋ยวชื่อบอกชื่อเกม ขับเพียากันนะรู้สึกว่ามาเมย์รักทุกคนมากอะคือวันนี้หนูก็แบบได้ไปสนทนาธรรมกับคนคนหนึ่งมาอะไรอย่างนี้กับเรื่องชีวิตนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้แหละแล้วก็รู้สึกว่าคือมาบอกเลยแล้วกันคือเมื่อก่อนหนูอาจจะแบบไม่ได้เมื่อก่อนหรอกคือนินสัยส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยคือก็เป็นคนแบบ <c oughs> ไม่ค่อยกล้าคือดูเป็นคนพูดเยอะด้วยนีน่นั่นอะไรนี่ใช่ปะแต่ว่า,วาคือนิสัยส่วนตัวคือค่อนข้างจะเป็นคนที่กังวลกับการแสดงออกแบบไม่ได้การแสดงออก,แบบออกนะแต่หมายถึงว่าคําพูดหรือว่าการจะพูดสิ่งที่เราแบบคิดที่เราต้องการหรือว่าที่เราอะไรเงี้ยหนูจะไม่ค่อยกล้าพูดไม่ใช่นิสัยที่แบบว่าเป็นคนพูดอะไรอย่างนั้นออกมาด้วยอะ่ะเออแล้วก็ค่อนข้างเป็นคนที่เกยังไ,ไงอะ่ะ กลัวว่าคนอื่นเขาจะแบบตีความคาพูดเราแบบไหนกลัวว่าแบบเขาจะคิดยังไงกับเราหรือว่าอะไรเนี้ยเออคือจะค่อนข้างมาคนแบบนั้นใช่ปะแต่ว่าก็คือ <c oughs> มาอยู่ที่นี่ใช่ไหมบางทีเราก็ต้องพูดออกไปนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าหลังจากนี้จะแบบจะไม่พูดรวมๆเลยเอยไม,ไม่ไม่พูดรวมๆม,มากขึ้นอะไรเงี้ยไม่พูดรวมๆจะพูดรวมๆน้อยลงอะไรเงี้ยเหมือนเมื่อก่อนคือจะ จะกลัวมากกับคาพูดตัวเองจริงๆนะแบบว่าอย่างเช่นหนูจะเลวลาพูดถึงแฟนคลับอะไรเงี้ยหนูจะเป็นคนพูดแบบส่วนใหญ่อะหนูจะพูดว่าทุกคนแบบไม่กล้าพูดว่าแฟนคลับตัวไม่กล้าพูดคําว่าแฟนคลับตัวเองด้วยซ้ำอะเพราะว่าหนูจะกลัวว่าแล้วคนที่เขาไม่ได้เป็นแฟนคลับเราอะไรเงี้ยถ้าเขาได้ฟังอะเขาจะรู้สึกยังไงวะอะไรเงี้ยเข้าใจปะเวลาขอบคุณก็จะขอบคุณทุกๆคนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยอืมแต่ว่าตอนแรกอะก็ยังคิดไม่ออกเหมือนกันว่าถ้าเรา อยู่แบบหรือเราควรแบบพูดกล้าพูดมากขึ้นในสิ่งที่เจาะจงหรือว่าไม่ได้เจาะจงขนาดนั้นแต่หมายถึงว่าเออควรกล้าพูดในสิ่งแบบที่ตัวเองอยากจะพูดมากขึ้นหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนี่ภาษาไม่กล้าแสดงออกนะจริงๆทําอะไรก็ได้แต่อย่าเป็นความเป็นตัวเองแล้วกันได้ก็แบบก็เป็นตัวเองนั่นแหละแต่ว่าเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ยังไงอะที่เราแบบ มั่นใจมากขึ้นหรือว่าที่เราไม่คิดมากน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยอืมแต่ก็รู้สึกว่าการที่มากมันก็เป็นหนึ่งในการเป็นตัวเองเหมือนกัน <c oughs> หลอมัง้งอราจะแบบเรื่องตลกที่จะมาพูดเออแล้วพูดเรื่องจริงจังไปแล้วเออวันนี้ไปนสนทนาธรรมกับคนหนึ่งไม่ใช่ก็รู้สึกว่าตัวเองได้อะไรเยอะมากจากจากเขาอะไรเงี้ยก็รู้สึกเอาไว้พูดในช่วงที่เป็นส่วนตัวก็ได้ใช่ขนาดไม่พี่ขนาด,นนาดช่วงที่เป็นส่วนตัวในไลฟ์หรือว่าอะไรเงี้ยหนูยังแบบไม่ค่อยกล้าพูดเลยเออนั่นแหละ ทีเลยนะกับพี่มุกเขาเจอกันแล้วนะใช่ที่เลือกตลกของอันนี้ตลกที่สุดในโลกก็คือเรื่องนี้แหละคือวันนี้เอางีอา้อ่ะเดี๋ยวเล่าตีตั้งแต่เนื้อเรื่องก่อนละกันอนะ่ะคือ <c oughs> ตอนที่หนูอยู่วงเก่าใช่ปะ่ะก็มีหนูอยู่กับพี่ม่านมุกเออหนูแบบอยู่ในวงเดียวกับพี่ม่านมุกอะไรอย่างนี้แล้วก็มันก็จะมีเรือหนึ่ง <c oughs> ที่ชื่อว่ามามุกเออก็เป็นหนูกับพี่มุกนูนนี่นั่นอะไรอย่างนี้ เออฮ่าฮเออขอดูดแล้วพอมาที่นี่อีกเออก็มีแบบว่าเรนน่ารักน่ารักกับเรนน่ารักก็รักใช่ไหมลันลี่ก็ไม่ได้อะไรออาก็ย้ายย้ายกันไปปุ๊บวันนี้พี่แบบเดินนี้พี่ลินะกลับไทมาแล้วพี่ลินะกับพี่มันมุกไปเดินสายด้วยกันหนูแบบว h a เดอแบบหนูแบบงงมากไม่ได้งงหรอกถ้าถึงเขาก็รู้จักกันอยู่แล้วตั้งแต่ก่อนหนูได้ซ้ำใช่ป่ะแต่หมายถึงว่าแบบเออเขาอยู่ด้วยกันเห็นเขาแบบ อยู่ด้วยกันก็ตลกดีแล้วมีแฟนคลับแ็กมาว่าวันนี้เกิดแล้วมุกมุกลิหนูก็แบบโอ้โหจากมามุกสู่ลันลิแล้วตอนนี้นะคะก็กลายเป็นมุกลิแล้วคือมันแบบออใหม่ก,ก๊อดมากจักรวาลนี้มันช่างมันทั้งโหดร้ายกับผมเหลือเกิน <c oughs> เหลือจนกันเธอมีแต่ขั้ว,วต่วโตนะ <c oughs> ใช่เรื่องนี้ก็ตลกเหมือนกันว่าทําไมแบบเราไปอยู่ตรงไหนเราแบบเฮ้ยเราแบบมีแต่รุ่นพี่อะ เป็นไหนก็ตลกดีนั่นแหละแต่น่ารักดีแล้วหนูก็เลยรีพายอ่ะตอนวันนี้หนูมีไลท์ทีเอทีใช่ไหมหนูมีไลท์ทีเอทีแล้วเหมือนพี่พี่ลีนาก็เข้ามาดูแล้วพิมพ์ว่าลีนามาอะไรสักอย่างแล้วพี่น้ก็เข้ามาดูทีทีไล์อยู่นะแล้วเสร็จแล้วก็พี่น้องไปดทีเอทีก็ไม่ได้ไลทดูคนก็หนูก็ตกใจว่าพี่เข้ามาดูได้ไงโน่นนี่นั่นใช่ปะแล้วพอหนูไลท์เสร็จดูเห็นพี่มุกทักหนูมาว่าเห็นพี่มุกทัก แคบหน้าจอ TAT ไม่ได้แคบหน้าจอได้สามารถถ่ายจากโทรศัพท์คนอื่นว่าดูอยู่อะแล้วก็ส่งมาให้หนูว่าแอบดูเธออยู่นะจ๊ะอะไรอย่างนี้หนูก็แบบอุ้ยเราซื้อไหมพี่อะไรอย่างงี้ก็ถามเล่นๆใช่ปะแล้วหนูก็เพิ่งมาเห็นทีหลังอีกครั้งว่าเอา้าเขาอยู่ด้วยกันคือพี่มุกอะน่าจะถ่ายโทรศัพท์พี่ลีนะแล้วก็ส่งมาให้หนูดูอะไรอยู่นะหนูก็แบบวัดเจ้าคือแบบงงมากจะองหน้ากันติดไหมจนมาเห็นก็ตาจนมาใจเมเจอเออคืออง่งนี้จริงๆอะ ต่อไปอยากเห็นเรืออไอเวมา่าเรารุื่นสี่เรารุื่นสี่คือหมายความว่าไงจะให้หนูไปจะให้หนูไปจีบเด็กเหรอคะพี่ไม่เป็นไรนะพี่ยังชิดเป็นวงกลมเลยฟอรลีน่าออมเออทำถูกทำถูกพี่ลีนก็มือถือพี่ลีนนะไปใช่หนูเขาแบบเออเพิ่งมารู้เดี๋ยวจะเป็นเอ็กโปก็ได้เจอกันหมด <laughs> ถ่ายรวมร,วม,รวมดีไหมสามคนใครอยู่ตรงกลางเขาขิงว่าอยู่กับพี่ลีนนะ ใช่เขานั่งดูอยู่ด้วยกันเออหนูก็แบบเลือกหลับวันนี้เหมือนเขินไลรพี่มิ้งอุ้ยก็พี่มิงม้งน่ารักเขินทุกคนพี่เกดก็เขินจุดจบคนเจ้าชูเอาละ่ะสนุกละต่อจากนี้ยังเห็หนในมบกระพงอยู่ติดรู้สึกอืมจะชอบคนที่มีอายุก็หาพี่ๆแถวนี้แหละไม่ถึงแถวนี้อะไรในเม้นต์ะหรออุ้ยแรงอ่ะคือคุณว่าคนใน คนในไลฟ์ผมมีอายุอ่ะเนี่ยใครซ้ายใครขวาพี่อึ๋พี่ลินะาเด็กแล้วรักมันไม่ได้หรอจะเป็นเอ็กเบรขอรู้สามคนเลยนะเฮ้ยไม่อยากคาดหวังอย่ากคาดหวังแค่นี้แหละรอปิง้งก็ตลกดีก,ก็ตลกดีทีอท,ทีวันนี้รวมผู้สูงอายุเลยเป็นมสิ่เป็นปาไม่เป็นอผู้สูงอายุแน่เลยเป,ปิงมากได้โปรโมทปิงมาจะตจก หนูเดินออกมาเลยแมนแมนเออแล้วก็สีบพี่เกดพี่มิงไหมอ๋อ,อใช่ที่ไลฟ์วันนี้ก็ไลฟ์กับพี่เกดกับพี่มิงใช่ไหมหนูก็พูดในไลฟ์ว่าแบบว่าเฮ้ยรู้สึกตื่นเต้นหรือก่อนไลฟ์จะไม่ได้ไม่รู้ว่าก่อนไลฟ์หรือว่าตรงไลฟ์นะพูดว่ารู้สึกตื่นเต้นได้รู้สึกได้ไลฟ์กับรุ่นพี่แบบรุ่นพี่ที่แปลว่าพี่จริงๆไม่รู้ไม่ได้กินข้าวอยู่หรอมากินข้าวอยู่มั้งอืมที่ ไม่เจออ,อ้าวโอเคค่ะพี่เดี๋ยวหนูแอดไปเออตอนนี้คิดโมงอนะ้วอีกแปดนาทีว <c oughs> ันนี้น้องรันมาน่ารักจังเลยครับยคือต้องเก่งขนาดไหนเนี่ยอ่านได้สนทนาธรรมกับพี่มามิงเปล่าไม่ใช่อยากดูอะก็เริ่มจากมไม่อ่านอ่านไม่ขออัานีากอ่านไม่จบนะครับขอคอนเทนต์จนมาเห็นกับตาสาวคนเฮ้ยน่าสนใจ นี่เกดน่ารักขึ้นทุกวนันนอนไว้เลยครับทูเขาน่ารักจริงและพี่ลินะมาดูไลฟ์ด้วยอืมแต่และคนเน้นคนเก,ก่งอ่านอ่านออกด้วยเอาเราผมเรียนภาษาไทยมาเรียนอยู่อะ่ะเลยไม่ได้เข้าไปดูไม่เป็นไรก็ต้องใจเรียนทําถูกแล้วเจอสาวๆเราชอบเจอกันนี่ๆสนใจจะเล่นพับจีพี่เลยแนะนําให้ลองมาคุยกับลันม่าหลิงหลิง <laughs> ได้เลยถ้าเป็นเกมที่เคยเล่นก่อนแนะนะํานพะีนะ่ๆได้ หรือคอนเทนต์สี่คนพิ้งด้วยถึงกับอ่านไ้จบรังน้องนังมากที่สุดเลยครับโอเคหมดเวลาการอ่านเมน้นใครเม้นต่อจากนี้คือไม่อ่านแล้วนะยอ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 เออมีเรื่องอะไรเราอ่นแหละแล้ววันนี้ก็แบบไปตลาดมาปกติกินแต่ไข่ไก่ใช่ปะ่ะไปตลาดมากับแพปกติแบบกินเออคือช่วงนี้ชอบทำไข่กินแบบทำทุกเกือบทุกวันนะ่ะทุกคน กต่คือตลาดมันตลาดอะไรไม่รู้อ่ะคือไปตอนเย็นแล้วมันไม่ค่อยมีอะไรขายแล้วใช่ไหมมีแต่พวกแบบไข่อ่ะก็เลยซื้อไข่มาไข่ไข่ไก่กับไข่เป็ดเราดูเมนูที่ช่วงนี้หนูทํากินอันนี้คือไข่ตุนไข่ตุนสองฟองไม่สุกนิดนึงด้วยไม่เป็นไรแล้วก็อันนี้คือทูน่าผัดกับผักเราไม่ใส่อะไรเลยนอกจากสองอันนี้อ๋อเราก็เพิ่งมาใส่น้ําสลัดกินอุ้ยขอบคุณค่ะสำหรับท่องยิบทองยอดได้เห็นชุดอาเมียงครับ ยังแต่ว่าเอ้ยคือบอกได้ปะเออจริงๆแอบคิดเหมือนกันว่าแบบสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราไม่ควรพูดหรือเปล่าวะเพราะว่ามันดูเหมือนแบบเราบอกเรื่องหลังการทํางานหรือว่าแบบบอกอยังไงมันไม่เซอร์ไพรส์มันดูเหมือนแบบเราบอกทุกอย่างมไม่เซอร์ไพรส์เลยเนี้ยเออเข้าใจปะแต่ก็เออพูดไปแล้วเนาะว่าแบบยังแต่ก็คิดว่ามันก็ไม่น่าแบบแปลกตาไปจากของเวอร์ญี่ปุ่นมากอะไรงัเงี้ยอะไรอย่างนัง้นมั้งที่คิดเองนะที่คิดเองแต่ว่าคือเราเนี้เฮ้ยพูดไม่ได้คืออยากพูดมากแต่คือแบบไปเลือกเออ เป็นเรื่องที่แบบร้องไห้เลยอ่ะวันเนี้อ,อแต่ร้องไห้ใน,นแบบไม่ได้เศร้านะคือแบบดีใจแล้วก็ยิ่งแบบสนทนาธรรม,มิกก็แบบเออก็เลยอย่างมาไลคุยกับทุกคนอาจเสียงยังครับฮ้าห้ากินแต่ไข่จนน่าจะกลายเป็นไข่แล้ว อ้าวจบค่อยเก็บใบเมาท์ที่กันทีหลังได้คือแบบเออใช่ถูกผมต้องจดไว้ในสมุดเลยว่าผมจะมาเมาส์เรื่องนี้ถ้าตอนที่แบบมันเมาส์ได้แล้วฮัลโหลได้เจอลีนาะไ้ายังคร้ยังค่ะพี่แต่ว่าล่าสุดก็หนูตอบกับสตอรี่ไปว่าเขาลงสตอรี่คู่กับพี่มันมูใช่ไหมหนูก็ตอบกลับไปว่างอนมากค่ะเขาเลยบอกว่าเดี๋ยวก็ได้เจอแล้วจะเป็ดโกอะไรอย่างนี้เคยไปตลาดวัลโลโรดยังครับหนูเพิ่งไปมา บอกได้แม่มแหนูเพิ่งไปมาแต่ไม่ใช่วันนี้นะวันใกล้ๆวันนี้นี่แหละเพิ่งไปมาแต่ว่าไปตอนกับกลางคืนมันก็เลยไม่ค่อยมีเลยวันนี้ได้ไปเหลืออรทีไอทีเลยได้ครีมผิวซื้อด้วยขอบคุณมากทุกคนหน,หนูจะไปแล้วนะเดี๋ยวหนูต้องไปเตรียมตัวเล่นเกมกับพี่หนะ้าพี่หน้าเปิดอะไรแคสเกมแะ้วโอเคเลยเดี๋ยวจะไปแอดเกมชื่อเกมพี่ลพี่พ,พี่พี่นีหน้าก่อนนะอืม ป้ากันยานเก็จะนอนเงี้ยคือเขาแบาบว่เา,บาเขาแบบเขามีเรือใหม่แล้ววันใกล้ๆเละวันใกล้ๆวันนี้ใช่วันใกล้ๆวันนี้เจอกันวันเสา,าร์จ้าได้เลยใครมาวันเสาร์ก็เจอกันนะจ๊ะ <N>: ah. นี่อาจจะเป็นไลฟ์สุดท้ายก่อนที่จะวันเด็กมั้งถ้าแบบไม่เกิดอาการอย่างมาไลฟ์ก่อนอะนะป้าบุยเจอกันเออนั่นแหละ บคนที่ชอบเราในแบบที่เป็นเราเล่นเกมอะไรกันเฮ้ยวันนี้ไปเล่นวันนี้เล่นพับจีทุกคนไปดูได้ในช่องคือลำคาญมือตัวเองเวลาจับผมแนะ้วแต่คือมันก็อยุดจับไม่ได้อะจะจับครั้งสุดท้ายในรายนี้โอเคเรียบร้อยช่องช่องอะไร CGM เอ้ยไม่ให้ช่อง 48T h ิ a แปด <48 S 2> ที c ฮดเกมคค่ะไปดูได้อืมขายได้ไหมไม่ซือ้อ พีนะ่โอ้ยอุยอ้ย,อ,ยอันนี้แรงมากนะพี่นะ่ตั้งพับจีแล้วเล่นตักจีอะไรนะพับจีค่ะพับจีเฮ้ยเออเพิ่งดูสควิตเกมจบเมื่อวานเพิ่งดูสควิตเกมจบเมื่อวานเองสควิตเกมสองอะ่ะผมเข้าใจเลยนะเวลาใครพูดอะไรวันนี้พี่น่าเป็นหัวหัวหน้าเก่งสินะใช่อะไรนะเก่งโอ้ยแต่ละคนเนาะ โกโกวาบ้าเฮ้ยเดี๋ยวเราวันนี้จะมีคอนเทนต์โกโกวาในทิกตอกรับประกันว่าหาเพราะหนู i, ดูคลิปตัวเองหนูยังหาเลยไปนะทุกคนไปแคสเกมแล้วหนูไม่ได้แคสค่ะหนูไปแจมพี่มีหน้าบายๆเจอกันตกใจชุดสวยอุ้ยพับกบกลนผมเลยไหมสวัสดีครับมาทักทายคนน่ารักครับอุย้ยจะไปพอดีเลยค่ะพี่บ้ายบายไป bye. ไปายบายปไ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 ปเปไ,ไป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 นปไอไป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 ไ ก็คือจะหาเรื่องให้ชิปตลอดเลยคนเราไปแล้วซีซั่นหนึ่งหรอคเพี่มันไม่ยอมไปอ่ะไม่ถึงหนูไม่ยอมไปซีซั่นหนึ่งหรอคะเบอร์ดูหมดหมดแล้วค่ะพี่แบบหนึ่งกับสองเลยแล้วก็กําลังจะรอดูสามอยากดูมากเราจะกำลังเสาได้เราจะกำลังเสาเราจสา์จุจ